มาครับผมแล้วตอนนี้ครับเรา comeback ครับผม comeback is real สู่ PUBG Mobile ฮะไม่อยากจะคุยตอนนี้ผมอยู่กับใครเทพเบิ้มซ่าสูศูนย์เจ็ดนะครับน้องๆโอ้มันคนนี้ครับคนนี้คนที่แบบว่าเราเคยเล่นกับเขาแล้วได้เป็นล้านวิวอะครับผมเนี่ยธรรมดาที่ไหนอะเขาแต่งตัวอะไรอะเฮ้ยคุณนั่นแหละคุณเบิ้ม
ผิดคนเปล่า วันนี้วันอะไร
วันนี้วันอะไรวันนี้วันที่ห้าพฤษภา
วันนี้วันเสาร์ต้องสีชมพู
วันนี้วันเสาร์สีชมพู
สีมงคล
เอ้ยมาผิดเกมไหมเนี่ยอันนี้มันชุดดีว่าโอเวอร์วอตหรือเปล่าใช่เปล่าวะ
ครับผมไม่ใช่ไม่รู้ว่ามีแค่นี้อะชุดเนี้ย
คือผมอะบอกไว้ก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นเกมนี้แบบโคตรจะนานแบบน่าจะเป็นปีได้แล้วอะโอ้โหแล้วคือผมไม่รู้เลยนะว่าตอนนี้มันมีกิจกรรมกิจกรรมใหม่อะไรยังไงคือแบบว่าผมแบบเอ้ยคิดไปคิดมาอยากเล่นหน่อยอยู่ดีแบบอยากเล่นอะเลยชวนไอ้เบิ้มมาเล่นนะฮะไอ้เบิ้มเล่นอยู่ใช่ปะเราอะเราเราเล่นอยู่ใช่ปะ
หมายถึงอะไร
เกมเนี่ย
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะแต่ก็ไม่มีใครไหวกับกูหรอกบอกเลยในเซิร์ฟอะ
เอ้ยเอาดีๆโอ้
เออเออจริงจริงจริง
โหมาปุ๊บขิงผมซะแล้วครับน้องๆเริ่มเลยดีกว่ากูกดเริ่มเกมเลยดีกว่าไม่มีใครไหวเหรอเอาจริงหรือเปล่าแข่งกันปะล่ะ
<laughs> อันนี้เราไปไหนอะแข่งอะไร
แข่งปะล่ะว่าใครจะยิงเยอะกว่ากันหึ
ไหวกูเปล่า
อ่าเย็นแค่ก็มาเดี๋ยวครับไอ้น้องถึงพี่จะไม่เล่นเป็นปีนะแต่ฝีมือการยิงพี่ก็ไม่ธรรมดานะน้องนะนะน้องเบิ้มนะ
เอ้ยคือคนเรามันต้องดูที่แบบการกระทำว่ะคำพูดใครก็พูดได้ว่ะ
การกระทำอ่าได้ได้ได้มีบทลงโทษปะล่ะมีบทลงโทษปะล่ะ
ใช่ ใช่ อะไรบทลงโทษคืออะไร
ถ้าแพ้เต้นเต่างอย
เต่างอย
อ่า
แต่เต้นเต่างอย
แพ้เต้น Hit Me Up ปะล่ะอัพลง TikTok
โอ้โหโคตรดี โอ
กลัวหรือเปล้่ากลัวหรือเปล่าก็ถามแค่นั้นแหละ
โอ้ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวอยู่แล้ว
ก็มาก็มาคือผมบอกก่อนนะครับว่าผมกับไอ้เบิ้มเนี่ยเรากดอ่าเป็นดูโอนะแต่ว่าเรากดดูโอในโหมด squad นะครับเรากดแค่สองคนถ้าเรากดกันเยอะใช่ปะคนอื่นมันจะแย่งเรายิงเว้ยนึกออกปะไอ้เบิ้ม
เออแล้ว
มันจะแย่งเรายิงแล้วคนอื่นจะมาขวางหน้าขวางตาเราไงเราก็แบบว่ายิงกันเพลินๆสองคนนะ
เออ นี่ขนาดแบบต่อให้เล่นในโทรศัพท์มันเนี่ย
แล้วไง
คนคนในคอมไหวเปล่าแค่นั้นแหละ
โอ้อ้างอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็แบบเรายิงน้อยกว่าโอ้โหเล่นได้มือถืออย่างงี้ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะ
อ๋อไม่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 เอาถ้าเกิดจะแข่งกันน่ะถ้าเกิดว่าคุณล้มอ่ะกูไม่ชุบ
เอ้ยเอาดีมันก็ต้องชุบกันก็มาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันก็ต้องชุบกัน
จริงปล่อยตาย แล้วแบบสมมุตินะสมมุติว่าผมผมคิวนำตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าคุณน้องผมปล่อยตายผมฆ่าอีกตัวหนึ่งปุ๊บผมผมยอมตายเลย
อ่ะฮะ เฮ้ย
กูชนะเกมนี้
ยอมตายเลยโอ้โหมันจะไม่สมศักดิ์ศรีหรือเปล่ามันจะไม่สมศักดิ์ศรีหรือเปล่าครับคุณ
<laughs>
เฮ้ยอะไรอ่ะมันคือวงอะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรนะ
มันคือวงอะไรอ่ะเบิ้มอันเนี้ย
วงกลม
วงกลมอ่ะเปลี่ยนเป็นวงรีมั้งไอ้เวน
กวนตีนขมับแม่ง
ไม่รู้ก็ตามมาแล้วกันเอ้ย
ก็ไปเลยเว้ย
อยากรู้ อยากรู้ก็ต้องไปดู
อ่ะมึงก็ไม่รู้เหมือนกันเหรอเอาดีๆ
ไม่รู้จริง
เฮ้ย คือผมแบบผมไม่รู้ว่าแบบมันยังไงนะผมรู้แค่ว่าแบบ
ๆอุ้ยเฮีย
โว้
อู้
เฮ้ยไม่คนมัน
ไอ้กอด
คนมันดูเยอะจังอะ
ไม่ดูเยอะมันเยอะจริง
เยอะจริงเอาแล้วตัวลงมาข้างล่างเอาชิบหายแล้วเอาไม่มีอะไรเลยเธอ
โอ้โหต่อยกูต่อย
ไม่มีอะไรเลยเธอ แล้วเก็บไปก่อนหนึ่งศพไงผมทำสแปร์ไง ผมทำสแปร์ไง
เนี่ย เฮ้ยพี่ปืนทำไงอ่ะ
อะไร
ไม่มีปืนทำไงอ่ะ
ไม่มีปืนไม่มีปืนก็หาปืนเดี๋ยวครับ ไม่ปืนคุณจะทำยังไงคุณต้องหาปืน
อุ้ยเชี่ยไปกูเด้งดึง
เด้งหนึ่งดังไงหนึ่งดังหนึ่งหนึ่งจังมักนะ เมื่อกี้ผมยิงล่วงอ่ะเมื่อกี้ผมยิงล่วงไปคนหนึ่งอ่ะ
อ่ะกูได้ปืนละ กูได้ปืนละกูได้ปืนละ
ไปไหนแล้ววะ
สุดยอดสุดยอด
คนที่ผมยิงล่วงไปไหนแล้ววะ ดาวอีกหนึ่งครับดาวอีกหนึ่งครับ เฮ้ยเฮ้ย
ดาวแล้วใครผ่อน
ดาวแล้วมันก็ต้องมีคนผ่อนออกมัน
อุ้ยโอ้ยกูอุ้ยกูโล่งกูโล่ง
ตรงไหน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 
ไม่รู้ ไม่รู้
เอายิงจากตรงโดนยิงจากตรงไหนก็ไม่รู้เรื่องโอ้
ไม่รู้จริงจริง ไม่รู้จริงจริงเก็บของอยู่เพิ่งได้ปืนเนี่ย
โอ้โหชิบหายละแป๊บนึงแป๊บนึงหาหาหาที่ก่อนหาแรงก่อน มามาคานมาคานมาได้ป่ะครับ
เฮ้ยมาแล้ว ขาดไปไม่ได้ดิ
ตรงไหนทางนี้เหรอ
ถ้าแถวแถวนี้ข้างบนมั้ง
เฮ้ย
ว้าว
อ้าวแล้วผมเอาให้หมดผมเอาให้หมดแค่นั้นแหละ
ปืนอะไร เอาเอาเอาก่อนเอาเอาก่อนเอากูขึ้นมาก่อนตอนนี้
เดี๋ยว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 อยู่เฉยนอนนอนไปก่อนนอนไปก่อนชิวๆเพลินๆนอนเพลินๆไปก่อนไง
โอ้โห เร็วไอ้พวกนั้นมันเรียกมันเรียกกูอยู่เร็ว
คนเรา เออแป๊บนึงดิไอ้เบิ้มมึงมึงร้องอ่ะอันนี้คือมึงร้องไงคือมึงร้องไง
โอ้โห โยกเป็นชาวล็อกเลย
มึงร้องไง
<laughs>
มาครับผม เอาช่วย
เพิ่งได้ปืน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เพิ่งได้ปืนมันล่อกูสาระ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เฮ้ยแต่ยิงล้มไปสามนะแต่ทำไมผมได้แค่สองคิววะอีกคนนึงไอ้เบิ้มลาดไปมะเนี่ย
โดนลัดไง ลัดบ้าอะไรเพิ่งได้ปืนบอกบอกว่าเพิ่งได้ปืน
โอเคโอเคแล้วแล้วแล้วไปแล้วไปแล้วไป scope ยังไม่มีฮะตอนนี้ผมอะ
มีสโคปในกางเกงอ่ะเอาเปล่าดูไหม
แป๊บนึงนะ scope มันคนละ scope อะเปล่า
อืม ดูด้วยสโคปนั้นอะ
อือหือทำคุยซะแล้วไงไปเวคุย น่าจะมีปะ
มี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 
เฮ้ยตอนนี้เหลือเจ็ดคนครับในแผนในในในพื้นที่นี้เหลือเจ็ดคน
รู้ได้ไงวะ
เอาก็มันขวาบนนะไงมันบอกอะ
นายบอมไม่เคยเล่นนะคิจูนี่หว่า
เอ้ามึงมีตาหรือเปล่าฮะ
ไหนฝาฝาบนคือตรงไหนวะ
ขวาบนแผนที่อะ ข้างบนแผนที่
ไม่มีไม่ได้เปิดไว้
โอ้โหไม่ได้เปิดแผนที่ซะแล้วไง
ไม่ได้เปิดไว้ไงคือแบบคือกูได้กลิ่นความกลัวไงคือ หูฟังก็ไม่ต้องใส่อ่ะ
เฮ้ยเอาดีๆ
จริง
อ๋อนี่ไง นอนเนียนไงนอนเนียนไง
เฮ้ยข้างหน้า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 
เอามาดิซัดดิซัดดิถ้ากลัวก็กลับบ้านไปก่อน เฮ้ยยิงพังยิงพังยิงพัง มายังอ่ะมายังอ่ะ
เฮ้ยข้างบน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มองหาใครเอ้ย
ไปแล้วครับผมคุณผู้ชม
เอ้ยมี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 ตรงนี้มีตรงนึง
Watch out!
ตรง mark ตรง mark ตรง mark ตรง
ไหนไหนไหน mark ไว้โอเคโอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะใจเย็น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 เหมือนน้ำต้มไก่
mark มันต้องไก่เป็นเย็นตรงไหนวะ
เอ้าก็ที่มันเย็นแล้วไง
เฉยทำไงดีวะเนี่ย
เฮ้ยคนเยอะเลยแม่งเดินผ่านตรงเนี้ยเดินไปเดินมา เหมือนอยู่บนหัวเลยว่ะ
มันหัวนี่งูหรือเปล่า
เฮ้ยขวาขวาขวามีขวามีได้ยินเสียง ไม่รีบครับผมไม่รีบครับผมไม่รีบครับ เอาแล้วเหรอ
เอาไปถึงโต มันอยู่บนนี้เลยมัสยิดอ่ะ
มัสยิด
เอออยู่บนยอดมัสยิดเลยอ่ะ เห็นมันละหมาดอยู่ข้างบนอ่ะ
เหมือนผมได้ยินเสียงอยู่แถวเนี้ย โอ้โหมันดักไง มันดักไง อุ้ยไม่ได้ป่ะตรงนี้อันตรายมากผมไปก่อนดีกว่า
กลัวหรือเปล่า
ไม่ได้กลัวครับแต่ว่าแค่หวั่นไหวนิดนึง
ไม่ได้กลัวไม่กลัวก็วิ่งใส่อย่างนี้ไงคนจริง
มึงก็มาดิ มันอยู่ทางกูสองตัวเลยอยู่ทางกูสองตัวเลย
มาแล้วเนี่ย ถึงแล้วเนี่ย
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมานะจ๊ะเฮ้ย เอาดีๆมี
มี มีอีกหรือเปล่า
เฮ้ยระเบิดระเบิดแดนไง
ใครปามามันเหรอ
ไม่รู้มัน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 
เนี่ยบอกไม่เคยเล่นรู้ได้คือระเบิดแดน
เอ้าผมก็ดูคลิปอยู่เอ้ย ดูคลิปยูทง YouTube ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ผมก็ดูคลิป YouTube มาเนี่ย
อุ้ยโอ้ตายคู่โอ้โหหมวก
โอ้ย เอาเอาเอาอะไรอะทำไมจอขาวอะ
เอ้าไปลงมางั้นอ่ะเอาบัก
เฮ้ย เอาทำไม เอ้ย
เอ้า
<laughs>
เอ้า
เอ้า ทำไมลงมาแล้วทำไมเลือดมันยังเป็นหลอดแดงอะ อันนี้คือมาตายข้างล่างเหรอเอาดีๆเฮ้ย เอ้า เอ้าแล้วกูเอ้า เอ้าตาย
เอ้า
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 <laughs> คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
เอ้า
แล้วแล้วเพื่ออะไรกระโดดคานลงมาที่พื้นเพื่ออะไรอ่ะไอ้เบิ้ม
ก็ตาย
กู อะไรอ่ะ
ไอ้เชี่ย
<laughs> คืออะไรคืออะไร
งง เฮ้ยรอบรอบนี้ไม่นับรอบนี้ไม่นับ
ไม่ไม่ครับไม่ครับนับหมดครับ
บักบักครับไม่นับครับมันบักมันบัก
ไม่ครับ ไม่สนครับไม่สนครับ
ไม่ไม่บักครับคือบักบักครับ
ไม่ครับนับรวมนับรวมครับนับรวมครับอันนี้
ไม่ไม่รวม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 บัก
ไม่ ไม่ ไม่ไม่ครับนับหมดครับ
ไม่ไม่ครับไม่
มึงกลัวเหรอมึงกลัวเหรอเบิ้มมึงกลัวเหรอ
บักครับบักบักบัก่
ไม ร้องบักร้องบัก
ถ้ามันบักกันจริงมันต้องเกิดนะเว้ยถ้าเกิดออกจากที่นั่นอ่ะ
เอ้าแสดงว่าเล่นบ่อยอันนี้รู้แสดงว่าเล่นบ่อย
มันมีบอกอยู่ มันขึ้นเลขหนึ่งบนซ้ายมือตรงชื่อไงเพราะว่ามันมีชีวิตที่สอง
อ่า มันมันมีชีวิตที่สอง
เออ
เฮ้ยร้องร้องแล้วร้องแล้วอันนี้คืออะไรอันนี้จบเกมเลยดิใช่ป่ะ
เออ อันนี้บั๊กไงมันบั๊ก
เอ้า แล้วค้างเลย <laughs> แล้ว
ค้างได้ยังไงอ่ะ
นี่ไงจบเกมครับเอ้า
ออกมาแล้ว
อ่าผมผมกดไปสี่ตัวนะฮะแมปนี้เอ้ยจำนวนการฆ่าหนึ่งเทพเบิ้มซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดโอเคครับสำหรับเกมแรกก็ผมกดไปสี่นะฮะก็เบิ้มกดไปหนึ่งฮะเมื่อกี้น่าจะบั๊กนะครับเดี๋ยวเราไปไปต่ออีกเกมหนึ่งดีกว่านะครับผม เกม
วอร์มวอร์มเกมแรกก็เขาถือว่าวอร์มกัน
อ่าก็แค่ warm warm ก็แค่ warm warm เดี๋ยว
แต่ตาเนี้ยกูบอกเลย
เดี๋ยวเกมนี้เดี๋ยวเบิ้มกดไปอีกสิบแปด kill นะครับไปกดไปเลยครับผม
แน่นอน
<coughs> เอาล่ะครับผมเกมที่สองมาแล้วครับเกมแรกผมกดไปสี่ kill ไงไอ้เบิ้มกดไปหนึ่งอ่ะโอ้ ชิวๆเอาสี่
แค่สี่คิวพูดมาก
kill ก็ทำไมอ่ะก็ขอคุยไปก่อนก็ก็นำอ่ะก็นำ
สี่สี่คิวแถมไม่ได้เกิดด้วยแถมบั๊กอีกต่างหากยังจะเอาอีก
มันไม่ได้บากก็คิดไปเองเกมดีเกมดี
ของจริงอ่ะอ๋อก็เกมนี้ว่ะเกมแรกมันแค่วอร์มอ่ะน้อง
อ่าเกมนี้เกมเอาจริงใช่ปะ
แน่นอน
โอ้โหขอดูฟอร์มหน่อยดิ คนที่เรียกได้ว่าเข้าใกล้
เออ
pro player PUBG Mobile
ไปไปซ้อมท่าท่าเต้นรอเลยปะ Hit me up เนี่ย
Hit me up
เออ Hit me up อ๋อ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 
โอ้โหมึงลง โอ้มึงลงอย่างสวยเลย ตัวกูเด้งลงมาข้างล่างอย่างตึง
ครับ
โอ้โหผมพิเศษเอามาให้ใครขับอ่ะ กูลงตรงนี้
ขับไปก่อน
โอ้โห
มันอยู่ตึกนี้นะ
Watch out!
มาให้
โหแล้วปืนผมอย่างตึงอะครับน้องๆ
ใกล้เรามีตัว
ปืน เวกเตอร์กูกูกูข้างใต้มึงอะ
ไม่ไม่มีตัวจริงๆ ใกล้บอกใกล้เรา
ตรงไหนอะ
Watch out!
มีตัวใกล้เรามีตัว
โอเคโอเคใกล้เรา น่าจะบ้านหลังนู้น
ระเบิดมันระเบิดมา
เอ้ย
สองตัวมีสองตัวมีสองตัว
โอเคโอเคกูดักกูดักขวาอยู่กูดักขวาอยู่ ยังไม่เห็นนะ
บนเรือก็มี
ใครยิงอ่ะบนเรือ นี่ไง ซ้ำดิซ้ำดิซ้ำดิ
โอ้เฮียโคตร last shot เลยแม่งกูเชียร์ตายห่าอยู่แล้ว
last shot อะไรยิงตั้งนานแล้วยิงตั้งนานแล้วครับยิงตั้งนานแล้วครับ
โอ้โห มีอีกมีอีก
โอ้โหเยอะเต็มไปหมดครับ
ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง
ไปสองละชั้นสองละชั้นสองละหน้าต่างนี้หน้าต่างนี้
ไอ้ฝั่งนู้นใช่ป่ะฝั่งนู้นใช่ป่ะ
Watch out!
หน้าต่างนี้หน้าต่างนี้
โอเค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 
ตรง mark เลย เสี่ยวเรือมาว่ะ
เรือเรือกูคุมอยู่กูคุมอยู่เรือไม่ต้องกลัว มันน่าจะมันไม่มาหรอกมั้งมันกลัว
อุ้ย
อุ้ยเชี่ยระเบิดยัดไง
เฮียมันระเบิดยัดหน้ากูไอเวน
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดยัดรัวๆกูดักให้กูดักให้กูดักให้ถ้าเกิดถ้าเกิดมันมากูเห็น ถ้าเกิดมันมากูเห็น
ไอ้ปลาเต้นมาด้วย
เอ้ย
เฮ้ยกูเกือบโดน Hit me up อ๋ออ๋ออ๋อแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อเลย
อืม
รอก่อนรอก่อนเราไม่รีบครับผม
นิ่งเกิน
มันนิ่งเกิน
ติ่มก็แค่ออก warp ไปแค่นั้นแหละมันมี warp ออกนะถ้าติ่มน่ะ
เฮ้ย อ๋อมึงวิ่งมา เฮ้ยข้างหลังยิงกันว่ะ
เจ็บเจ็บแล้ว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 
เฮ้ยกูกูล่วง
เอ้า เอ้ามันก็เจ็บแล้วไอ้ห่าเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
โอ้โหมันมา โอ้โห เละเทะ
โอ้โห
<laughs> เละเทะแล้วมันมาเข้าใกล้ได้ยังไงวะกูยิงตัวไกลอยู่ โอ้ไอ้นี่มาใกล้เฉยไม่เป็นไรครับ
แต่ตัวเหมือนกันด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิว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 
แต่กูจำไว้เลย
จำจำชื่อมันไว้ดิจำชื่อมันไว้ดิมันชื่ออะไรวะ
มาเซอร์คิงก็อด
ไม่ใช่กูหมายถึงไอ้คนที่ยิงเราตาย
เอาเหรอโอเคโอเค
นี่ไงอันโนโอพีอะไรเนี่ยมึงโจรมึงโดนมึงโดนมึงโดน
โดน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 แน่โดนแน่
มึงโดนมึงโดนกูจดชื่อลงบัญชีหนังหมาไปละ
ได้โบไม่ชอบ
นี่ไงโดนไปก่อนหนึ่งคิว อืมไม่ชอบไม่ชอบไม่บอดไม่บอดไม่บอด
ยิงบอทไม่เอาแล้ว ยิงบอทอีกแล้ว
ไอคนเมื่อกี้ไอตอนกูยิงมันตะโกนเออเจ็บมึงอะ <laughs> คนคนมันตะโกนร้องด้วยมันไอ้ยาจ่ายิงกูเจ็บหน่อยไง
ใช่เหรอวะ โอ้โหโคตรมั่วเลย
จริงเอาอันนี้ไม่เชื่อละ
โอ้โหตะโกน ด้วย
Need a grip.
แล้วทำไมเราไม่ stick together อ่ะ
Stick together เอ้าก็กูมาลงตรงเนี้ย
โอเค
ก็มากระโดดมาลงตรงนี้ให้ทำไงอะ
งั้นก็
เฮ้ยแต่ข้างๆมีอันนี้อยู่มีวิหารอยู่เข้าเข้าไปฟาร์มของได้ชิว
วิหารเหรอ
ๆเออวิหารไอ้ที่ของก็เยอะ
โอเค
ฟาร์มก่อนครับตรงนี้ก็ของก็เยอะเหมือนกันทำเป็นเล่น โอเค โอ้ยโอ้ยมีคนมีคนยิงมาจากที่ไกลอันแน่ เฮ้ยไอ้เบิ้มมันอยู่ใกล้กูปะเนี่ย
อยู่ไม่ใกล้
ไม่ใกล้ไม่ไกล มันยิงกูมามันกำลังจะเข้าวิหารว่ะมันจะแย่งกูเข้าวิหาร
มามามาเดี๋ยวเข้าไปด้วย
มาดิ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  เอ๊ะทำไมมันจะมาแถวนี้นะ มันจะแอบยิงเราหรือเปล่า ไอ้พวกนี้มันจะฉกไงมึงอยู่ไหนเนี่ย
กำลังเดินไปหาไงใจเย็นสิ
โอเคโอเคจัดไปโอเคแถวนี้น่าจะไม่มีอะไรนะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามีเสียงเก็บเสียงยิง ผมวิ่งไป survey แป๊บนึง เสียงอยู่ค่อนข้างใกล้มากๆครับผม
ใกล้เหรอ
ใกล้ใกล้ใกล้ ใกล้จริงขนาดลิงยังร้องจักจักรักจริงๆ
นั่นไงได้ยินเสียงละ
เออได้ยินเสียงมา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 กูเข้าเข้ามาชิดรอเข้ามาชิดรอ เข้ามาชิดรอครับผม เฮ้ยเจอ
อุ้ย
ดาวไปหนึ่งอะครับ
สามสี่สามสี่
เฮ้ย
กูว่าแล้วไง
โอ้โหบนเขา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 ที่สูงสูงเลย
อยากได้คิวมากมาก
สูงสูงเลยเฮ้ยมันกำลังลงไปโดดโดดโดดไปชุบเพื่อนมันช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
เอาจะไปซ้ำให้จะไปยิงให้ก่อน
มันอยู่ล่างเขา
แป๊บนึงแป๊บนึง
มันอยู่ล่างเขามันมัน smoke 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 กี่ใบเห็นปะข้างหน้า
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โหเมื่อกี้อุตส่าห์ยิงเพื่อนมันจะตายอยู่แล้วเอ้ยมันมีคนนึงมาเห็นปะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย เยอะเลย
Thank you.
มันน่าจะขึ้นบนหินว่ะไอ้เบิ้ม
เป็นนั่นแหละ
มันจะคุม airdrop ไง
เจ็บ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 
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันเจ็บแล้วนะมันเจ็บแล้วไอ้คนบนหินอะ
โอเคโอเค กูชิดกูชิดกูชิดบนหิน กูชิดบนหิน กูฉีกกูฉีกกูชิด กูเข้าไปชิดนะเข้าไปชิดนะ
น้อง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 
โอเคโอเคโอเคกูเข้ามาชิดเข้ามาชิด
ไม่เชี่ยแล้วเอากูมีแค่ได้ดอทแล้วเอากูไม่ลงคืออะไรฮัลโหลน้อง
กูเข้ามาชิดเข้ามาชิด
อยู่บนเขาอยู่บนเขาเลยอะบนเขาแล้วนั่นคิงอะ
โอเคโอเคจะแป๊บนึงแป๊บนึงยังขึ้นไปไม่ได้ใจเย็น เราไม่ต้องรีบครับ
งั้นมาชุบงั้นมาชุบฟรีนะ
ช้าๆได้พาเล่มงาม มันหาทางขึ้นไม่ได้อะเดี๋ยว
ขึ้นขวาเลยอ้อมอ้อมด้วยกันไปเลยเนี่ยขวาเนี่ย
มึงมาดิมึงมาเดี๋ยว
เดินอยู่เดินอยู่
เฮ้ย นี่ไงดาว ขอเต็มเลือดขอเต็มเลือด
มันอยู่ไหนอีกตัวหนึ่งวะน่ะ
ไม่รู้อะ อุ้ยแต่ข้างหลังเหมือนจะเข้าเหมือนกันวะ
ไปแม่งเล่นเลยเอาแม่งก่อนเลย
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว กูดูซ้ายกูดูซ้ายนะกูดูซ้ายนะกูดูซ้ายยาวเช็คเช็คซ้ายขึ้นเขา
ต้องตรงไหนต้องไหนน็อกอะ น็อกเอ้ยสามให้แล้วไงตัวนั้นอะสามให้แล้ว
โอเคสวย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 เฮ้ยใต้ตีน
เฮ้ย
โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิ ไอ้คนนี้เก็บเสียงอยู่ไหนวะ
กูยิง
โอเคโอเคสวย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  ฟาร์มของมันก่อน โอ้โหกล่องบานเลยว่ะเอาดี โยกครับผมโยกเก็บของคอพับเลยครับผมไม่ต้องห่วง เฮ้ยตัวไหล ตัวไหลนี่ตัวไหลนี่ตัวไหลก็บรรลุคือกันเนี่ย
ตัวไหนนี่
มันคนละไหล ของฮาควง เอ่อ คูณสี่ ตรงนู้นมีคนว่ะ เหมือนจะมีการยิงกันอยู่ไกลๆครับผม โอเค ขอเติมเติมโค้กก่อน เฮ้ยไอ้เพิ่มมีมามีมาทางเอ็นทางเอ็นทางเอ็น อ่าอย่าอย่าอย่าลัดช็อตอย่าลัดช็อต ไหนวะ ไอ้หมอนี่นอนยิงสเต็ปเสือนอนยิงว่ะ
เฮ้ย หลังมา
ระวังระวังสวยไอ้ไก่นี่ว่ะคนนี้ชื่อไก่ไก่ยี่สิบ
เฮ้ยไม่ว่าเขาทำไมล่ะ
ไม่ใช่เขาชื่อไก่ยี่สิบมึงอ่านชื่อเขาดิ
อุ้ย ไก่ยี่สิบเองเหรอถูกจัง
ไก่ยี่สิบเอ้า ก็ ก็ถูก ต้องการอะไรล่ะ
ถูกจริง
อืม
ก็ถูกจัง
ก็ถูกไง โอเคอยากได้หมวกสามเกาะสามว่ะแล้วเข้าไปในวิหารปะ ไอ้เบิ้ม
เออเออเออ
มา ไอในวิหารนี้รู้สึกว่าผมไปดู YouTube มานะผมไม่รู้นะเขาบอกว่าเกาะสามเยอะหมวกสามเยอะนะฮะ
มั่วเปล่าแอบเล่นหรือเปล่า
อืมไม่ได้แอบเล่นเฮ้ยแต่ airdrop อะข้างหลังเนี่ย พวกมันเก็บอะไรยังอะ
ไม่รู้จะเก็บเราต้องเก็บยาก่อน
โอเคงั้นผมลองไปเช็ค airdrop แป๊บหนึ่งนะครับ
ผมต้องเก็บสโมกเยอะนะครับคุณผู้ชมเผื่อผมเอามาชุบไก่อีก
เฮ้ย ลองชุบไก่ ผมไม่มีเลยว่ะ
<laughs>
มันฟาร์มไปหมดแล้วว่ะ โอเค ทีนี้เราไปไปเลยไหม
จะจะ เอาอะไรอ่ะ
เอาไปหาฟาร์มเกาะก่อนดีกว่าฟาร์มเกาะดีกว่าพวกเกาะทรงเกาะสามเกาะสี่เกาะห้าอะไรเงี้ย
กอสี่กอห้ามันไม่มี
ไม่เอาก็หาดิไม่มีก็หา
กอสี่กอห้ามันก็โกงเกิน
ยิงกันทั้งวัน <laughs> โอเคตอนนี้หมวกเป็นเกาะเป็นหมวกสองเกาะสองอยู่ เดี๋ยวขอไปหาพวก เกาะสามหมวกสามก่อนนะครับ
เฮ้ย ลูกนี้มีคนเก็บยังวะ
เก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้วกูเช็คว่า
ไม่ไม่ใช่ไอไอดอกนะ
ใช่
สีม่วงๆเนี่ยนะ
ใช่หมดแล้ว
น่าแน่ใจเลยว่าข้างข้างหลังมันจะไม่มีคนมา
ไม่มี เอ่อหมวกสามเกาะสามไม่มีเลยอ่ะ เอ้ยเข็มฉีดยาแป๊บหนึ่งนะผมโยนอะไรที่ไม่ได้ใช้ทิ้งก่อนครับโอเคครับโยนทิ้งครับผม
ตอนนี้เหลือสิบสี่โค
สิบสี่โค
ใช่ครับ
ชิวๆโอ้โหมากับกูมึงก็รู้ว่ากูตึงแค่ไหนกูอันดับหนึ่งของบางกรวย
ตึงอะไรโหเมื่อกี้เมื่อกี้รถเป็นหมา
ล้มเป็นหมาอะไรโอ้มึงก็ล้มกับกูมึงก็ล้มกับกูนั่นแหละแหม
ร้องห้องห้องห้องเลย ล้มตอนไหนยังไม่ยังไม่น็อกครับ
อืมยังไม่น็อกครับ
เฮ้ยเฮ้ยยิงยังไม่น็อกจริงๆครับแต่ตายเลย
เฮ้ยอะไร มึงอะไรมึงอะไรมึง
ข้างหน้ามีคนครับข้างหน้ามีคนครับ
รอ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 อย่าเพิ่งหิวอย่าเพิ่งหิวไปด้วยกัน stick together ไปไปด้วยกันตายด้วยกัน
มันจะไปดักให้ก่อนไง มันเป็นทางที่มันต้องวิ่งมาอยู่แล้วอะทางวิ่งเข้าวงอะเราไปดักก่อนสิ
อ่า ทางวิ่งเข้ามาทางวิ่งเข้าวง
เออ
มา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 กูเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ก็บอกแล้ว ผมอะ เรียนการอ่านวงมาจาก
มาจาก
จากลูกศิษย์ผมที่เป็นนักแข่งชื่อบอยมินารุ
ลูกศิษย์ บอยมิโนรุโอ้โห
กับเบิ้มเบิ้มมิโนทอร์
มิโนทอว่าสั้น เอาละครับยิงไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้จังหวะนี้เฮ้ยขวามือมีขวามือกูมี
ตรงนี้
Marked a location.
บอกก่อนนะแจ้งแจ้งจุดแล้วนะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ไม่เท่าไหร่ อโนนี่ไงนี่ไงที่อโนตาย
เอาดี เอาไอ้อันโนโอพี
อโนพี
อ่า
นี่ไงบอกแล้วพี่มาเพื่อแก้แค้นไงน้อง
โดนแก้ไปดิ
โอ้โหทำมานอนยิงนะพี่จะซัดเข้าหัวไอ้เกมนี้มันมีตัวป่าวะเห็นได้ยินแต่โดนโดนแต่หัววะเป้ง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 น่ะ
โอ้โหทำแอคน้องๆดูดิ
โอ้แน่นอน
พอเขายิงโดนปุ๊บเขาเอาไงนะครับ
อ๋อ
เอาไงอ่ะ
คนบ้านไหนนะ
คนคนโคราชเฮ้ยเจอเจอเจอ
ที่กินพยาธิหรือเปล่า
ไอ้เบิ้ม ไม่ใช่ เฮ้ยมีมีสามตัวสี่ตัวอยู่ด้วยกันเลยชิบหายเฮ้ยมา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 ร้อยตรงตรงกูตรงกูตรงกูมุมปิด
ตรงไหน
ตรงกูมุมปิด มันยืนหลังต้นไม้เห็นปะ เอายังเอายังถ้าเรานับหนึ่งสองสามมายิงพร้อมกันปะไอ้ตัวหลังต้นไม้อะ
เอาดิ น้องหนึ่ง
โอเคโอเคเหมือนมึงรีบอะเอาดีๆ
น้องสองน้องสองน้องสองแล้ว
กูชิดกูเข้าชิดกูเข้าชิดกูเข้าชิด
เฮ้ยโดนลาดไอ้เชี่ย
โอเคมันยิงกันอยู่ไง มันยิงกันอยู่ไง เฮ้ยมีคนโดดลงมาว่ะไอ้พวกนี้มัน เฮ้ย
โดนลาดไอ้เชี่ยกูไม่ยอมมันลาดช็อตกู
มันรัดคอร์ดเหรอ
มันลาดคอลาดคอกอ่ะ
เฮ้ยเจ็บโอ้ยกูยิงตัวข้างล่างเจ็บเมื่อกี้
กูไม่ยอมกลัวจริงแล้วมันลาดช็อตกู
มันรัดคอร์ด นี่กูรัดคอร์ดเหมือนกัน ซ้ำได้ปะ
ได้
ไอตัวขวามือกูมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวกูไปชิดกูไปชิดก่อน
ไว้หลังมา
ใช่เหรอ ไปยิงหลังก่อนไปยิงหลังก่อน มีอีกปะ
หลังหมดละ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเพิ่งเกิดมันเพิ่งเกิดมันเพิ่งเกิด
ไม่คมอย่าวัดน้องขอร้อง
สวยสวยไปเว
ไม่คมอย่าวัดขอร้อง
ไปเวคู่
ไม่คมอย่าวัด
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ก็ไม่คมอย่าวัดไงของพี่ของจริงมึงมากระจอก
ไปด่าเขาซะแล้วผมขอโทษแทนผู้เล่นทุกคนด้วยนะครับบนโลกใบนี้นะครับที่เพื่อนผมไปด่านะ
โลกใบนี้เลยเหรอ
โลกใบนี้เลย อาลีเยอะจัด อยู่ขอบวงก่อนแล้วกัน
แน่นอนครับเปิด เปิดก่อนได้ปูดฮะ
อยู่ขอบวงก่อนแล้วกันนะเผื่อมีคนมาตีหลังนะครับ ผมไม่ได้ซัดหน้ามันคืน
อะไรนะมีคนมาตีรี
มาตีหลัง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 
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อืม ไปเวพูดผิดซะแล้วไง
ลูกเขียวจะหมดแล้วว่ะ
ลูกเขียวจะหมด
อืม
เฮ้ย
แต่มัน
เจ็บมากเจ็บมากข้างหน้าข้างหน้าตรงร้อยหกสิบกลางถนนวิ่งวิ่งข้ามมาเมื่อกี้หลังหลังหินใหญ่หลังหินใหญ่ ข้างหน้านี้เลย
โอ้ยเหรอ
หลังหิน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 
โอเค
มึงออกเสียงผิดบ่อยนะไอเนี่ย
ไม่ไงก็แบบพูดเหนื่อยไงเขาจะบอก เฮ้ยหลังหลังยิง
เฮ้ยเบิ้มเบิ้มเอาเอารอข้างหน้าก่อน
หลังยิง เอาแล้วเนี่ย
โอ้ Mission Possible
เฮ้ยบนเขา
เอ้า
ตาย
อะไรอ่ะจบเลยเหรอ
นี่ไงกู ซัดล่วงหมดเลย
Watch out!
เฮ้ยมึงเวอร์ไปเบิ้ม
โอ้โห
โอ้โหพวกเราเป็นของแท้ของจริงพวกกูของแท้
กระโดด
We are number one.
นี่ไง
เฮ้ย
กระสุนเหลือสามสิบนัดก็เอากูไม่ลงพวกนี้
แล้วกูเต้นเลยไงแล้วกูเต้นเลยไง
เอ้ยกูเต้นด้วยไง
ยี่แค่มึงเฟี้ยวจัดไง
อันนี้คืออะไร ซ้อมเต้น Hit Me Up หรือเปล่า
Hit Me Up อะไรกูกดไปหกนะ เราไปสรุปผลสรุปผลดีกว่าเอ้ยอะไรนะอะไรนะแปดเหรอ
ผมแปดฮะ ใช่ครับ
แปดแต่ผมรวมเกมที่แล้ว
โอ้เกมแล้วมันบั๊กไม่ไม่เกี่ยวครับไม่นับครับ
ผมรวมหก หกบวกสี่เป็นสิบครับผมคุณแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าอ่ะคุณน้อยกว่าผมอยู่ดีอ่ะ
ไม่นับครับ ไม่ครับ ไม่นับครับเกมแรกมันบั๊กครับมันบั๊กครับ
อ่ะ ไม่ไม่ครับไม่ครับไม่ครับน้องๆครับพิมพ์ด่าเลยครับพิมพ์ด่าได้เลยครับพิมพ์ด่าเพิ่มได้เลยครับ
มันบั๊กครับ มันเป็น มันเป็นความผิดพลาดครับมันเป็นความผิดพลาดของเกมครับ
ไม่ครับไม่ครับไม่พลาดครับ
โอ้โหนี่คือจะเอาชนะให้ได้เลย
ผมหก หกบวกสี่ผมเป็นสิบนะ
โอ้โหเดี๋ยววัด damage ได้นะครับน้องๆโอ้โห
เอ้าผมไม่ได้ตั้งกฎอย่างนั้นครับดามง damage อะไรครับไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
ถ้าเกิดตอนนี้ผมไม่วิ่งไปชุบนะผมแบบเห็นแก่ตัววิ่งไปเอาเองนะผมชนะแล้ว
อ่าน้องๆดูน้องๆดูลองลองละลองละลองละ
เอ้ ย ดูครับ damage หกพันห้าครับผมเท่าราคาเลยครับ
ไปไป ไปไปเวทวงบุญคุณนะครับผมน้องๆก็ถ้าเกิดน้องๆอยากดูผมเต้นหรือว่าไอ้เบิ้มเต้นก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเชื่อ
ไม่ชมบุญคุณครับ
PUBG MOBILE ไม่ได้เล่นนานพวกเราก็ยังตึงเหมือนเดิมว่ะ
เพราะ เอ็ม วี พี อะครับไม่พูดเยอะ
เอ็ม วี พี อะไรโอ้ทำแอคทำแอคน้องๆดูดิ
โอ้เมื่อกี้นี่กูกระโดดยิงแบบ Mission Impossible เลย
กูก็โดดยิงเหมือนมึงอะแหละแต่มึงไม่เห็นไง
แล้วกระโดดยิงปึ๊บแล้วก็หัก reflex มายิงคนชุดหมอยข้างบนเขาด้วยครับเมื่อกี้
ชุดบ่อยด้วยโอ้โหมันชุดอันนี้แล้วชุดหญ้าหรือเปล่า
ใช่ครับ นั่นแหละครับมันเขียวๆเหมือนกัน
<laughs> มึงก็ไปเรียกเขาชุดโอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมกับไอ้เบิ้มก็คงต้องลาน้องๆเพียงนี้ก่อนนะครับก็ยังไงฝากฝากเตรียมตัวกดไลค์นะครับคลิปไอ้เบิ้มเต้น Hit Me Up นะครับผมนะครับ
โคตรเหี้ยเลย <laughs> เหี้ยคนดูอ้วกแตกไอ้สัตว์
โอ้โหเฮ้ยคนดูเขาอาจจะอยากดู เอฟ ซี ไงโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาน้องเพียงนี้ก่อนดีกว่านะครับผมพอหอมปากหอมคอนะสำหรับเกมนี้ใครที่อยากให้พวกเราเล่นเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาน้องๆไปเพียงนี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับผม